สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่อยากจะนำเรื่องราวดีๆ ก่อนที่เราจะได้รับชมรายการลายกนกไทยทาง Top Tv ซึ่งคุณป๊อกโปรดิวเซอร์ได้โพสต์เรื่องราวสนุกๆของคุณกนกเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ระหว่างรอรายการใหม่ ฟังเรื่องเล่าพลางๆ รอการแจ้งวันเวลาและช่องอีกทีครับ ระหว่างที่รอรายการใหม่ขึ้นจอ เราก็มาย้อนอดีตเล่าความหลังไปพลางๆ ภาพชุดนี้มีความหมายมาก เพราะเป็นความหมายของภาพชุดแรกที่ผมถ่ายพี่กนก เป็นการถ่ายทำรายการลายกนก อี พี สอง เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้จักชีวิตของกนกรักวงศ์สกุล ย้อนกลับไป เจ็ด ปีที่แล้ว ทางเนชั่นโปรเจกต์ที่จะทำรายการทีวี โดยต้องการให้เป็นรายการที่เรียกเรตติ้งกึ่งเรียลิตี้ของพี่กนก เป็นรายการของพี่กนกรายการแรก โดยการดึงความชอบความสนใจเนื้อหาจากแฟนเพจของกนกรักวงศ์สกุล มาทำให้กลายเป็นรายการทีวี มีการระดมสมองทีมงานให้มาทำรายการนี้ โดยที่ยังไม่มีผมร่วมอยู่ในนั้นเลย เพราะผมมีหน้าที่รับผิดชอบรายการวาไรตี้อื่นๆ ในช่อง จนกระทั่งรายการลายกนกก็ได้มีการถ่ายทำเทปตัวอย่าง เป็นการตามติดชีวิตพี่กนกไปดูบรรยากาศของม็อบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เทปตัวอย่างนั้นก็ยังไม่ work และไม่มีการนำออกอากาศ และมีการถ่ายทำเทปแรกใหม่ โดยเปลี่ยนเนื้อหาเป็นการแนะนำชีวิตของคนเล่าข่าว เป็นการติดตามชีวิตพี่กนกหนึ่งวันในการทำงาน ตั้งแต่เข้ามาออฟฟิศทำอะไรบ้าง เตรียมตัวอย่างไร แล้วรายการก็ถูกตัดต่อและออกอากาศครั้งแรก ลายกนก อี พี หนึ่ง ตอนเบื้องหลังคนเล่าข่าว คืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยที่ยังไม่มีผมเกี่ยวข้องอีกเช่นเคย รายการออกอากาศไปโดยยังไม่ค่อยเป็นที่ถูกใจของผู้ใหญ่ในช่อง รวมถึงพี่กนกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะมีการพูดกันในขณะนั้นว่าพี่กนกเป็นคนเยอะ เยอะ <laughs> ในที่นี้หมายถึงเงียบเนียบในเนื้อหารายละเอียด การทำงานชื่อข้อมูลต่างๆต้องเป๊ะและที่สำคัญต้องการทำให้รายการมันเป็นตัวพี่กนกมากที่สุด โดยจะต้องมีความเป็นวาไรตี้ดูสนุกเข้าถึงคนดูอีกด้วย ผมในฐานะคนทำรายการวาไรตี้มาทั้งชีวิต แม้ขณะนั้นยังไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์มือทอง จึงถูกเรียกตัวมารับผิดชอบรายการนี้ใน อี พี สอง พอรู้ว่าจะต้องมาทำงานร่วมกันกับพี่กนกในรายการลายกนกกับผู้ประกาศชั้นแนวหน้า ที่ความเยอะในการทำงาน แถมยังมีความคาดหวังสูงจากช่อง เพื่อให้งานออกมาดี ผมซึ่งไม่เคยรู้จักชีวิตพี่กนกมาก่อนเลย จึงต้องทำงานหนักโดยเริ่มจากการไปกดติดตามแฟนเพจกนกรักวงศ์สกุล เข้าไปนั่งดูรูปเก่าๆ อ่านโพสต์ที่พี่กนกชอบโพสต์ เพื่อศึกษาชีวิต และได้มีการนั่งคุยสัมภาษณ์พี่กนกว่าเป็นคนยังไง ชอบอะไรบ้าง ณ ตอนนั้นข้อมูลที่ได้มา คือพี่กนกเป็นคนตลกอารมณ์ดี เป็นคนชอบเล่าเรื่องราวเก่าๆ ชอบเก็บสะสมของเก่า ชอบฟุตบอล ชอบภาพยนตร์ เราจึงเริ่มทำรายการ โดยจะอ้างอิงเอาเนื้อหาเหล่านี้ ถ้าหากสังเกตดูจะเห็นว่าลายขนกตอนแรกๆ เนื้อหาจะวนอยู่ในนี้ แล้วก็มาถึงที่มาของภาพชุดลายกนกตอนที่สอง หนังสือสร้างชีวิตไหนๆพี่กนกก็ชอบการอ่านหนังสือ มีพ็อกเก็ตบุ๊กของตัวเองมาหลายเล่ม และยังทราบว่ามีหนังสือที่สะสมมากมาย ทางรายการจึงคิดว่าถ้างั้นก็ไปเปิดบ้านพี่กนกซะเลย ไปดูว่าพี่เขาชอบสะสมหนังสืออะไรบ้าง ชอบอ่านหนังสือแนวไหน และการอ่านหนังสือสร้างตัวตนของพี่กนกสร้างมาอย่างไรจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ผมได้ไปบ้านหลังเก่าของพี่กนกที่บางนา ซึ่งเป็นที่เก็บของรวมทั้งหนังสือเก่าๆ ได้เห็นหนังสือพิมพ์เก่าๆ นิตยสารเก่าๆ โดยเฉพาะจดหมายจากแฟนคลับทุกฉบับ ตั้งแต่สมัยพี่กนกเป็นดีเจจัดรายการวิทยุ มีแฟนๆ มาหลงไหลมากมายในเสียงอันหล่อเหลา ได้มีโอกาสหยิบจดหมายของพี่กนกขึ้นมาอ่าน พร้อมฟังเรื่องเล่าจากพี่กนกที่พรั่งพรูออกมาอย่างมีความสุข พี่กนกค่อยๆดึงผมเข้าสู่โลกของการถวิลหาอดีต โลกที่รื่นรมในวันวาน ซึ่งโลกปัจจุบันไม่มีทางหอมหวนได้เช่นเดิมอีกต่อไปแล้ว เป็นการเปิดโลกทัศน์ของผม และเริ่มหลงรักโลกแห่งความเป็นส่วนตัว กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ทำรายการนี้มายาวนานถึง เจ็ด ปี ซึ่งจะค่อยๆทยอยเล่าถ่ายทอดความสุขความสนุกสนานในการทำงานต่อๆไปครับ